พี่ก้าวะพี่ก้าวะ ต่อยครับต่อยครับ ไอ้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 
คำเตือนคลิปนี้ควรรับชมเพื่อความบันเทิง ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำกับเยาวชนมีคำหยาบบ้างอย่าเอาไปพูดตามนะจ๊ะอีกทั้งในเนื้อหาอาจจะมีบางทีที่ดูสับสนมีใครบ้างไหมจากคนยอมทนรับฟังเรื่องราวข่าว
เฮ้ยปอน
ข้า
เรื่องข่าวแถวนี้ค่ายมวยอยู่แถวนี้เหรอวะปอน
เฮ้ย
พี่จะเอากับใคร
ฮะ
พี่จะเอากับใคร
ได้ข่าวว่าแชมป์ช่องเจ็ดอยู่ด้วย
เฮ้ย
เพื่อนๆทุกคนถึงเวลาแล้วยุคมวยมาถึงแล้ว
เปลี่ยนยุคอีกแล้ว
ยังไม่เปลี่ยน
สกิลกูยังทรงตัวไม่ได้ไม่ดีดูฟังว่าต่อยมวย
ไม่
ใช่
ผมเห็นเขามวยช่องเจ็ดไงกำลังมาแรง
กำลังมาแรงนี่
เอฟ เอ Group
เอฟ เอ Group
ต่อยที่ไขมันผมสั่นเลย
ผมจะมาท้านักมวยต่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามนี่หน่อย
นี่นักมวยพี่นี่นะนักมวย
อันนี้ครู
อ๋อ
นี่ครูมวยนี่ครูนี่ครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอยากจะมาท้านักมวยต่อยมวยครับครูครับ
เอาใครดีครับ
มีแชมป์ไหมแบบ
ขอแบบ top top เลยครับครูครับ
ช่องเจ็ดครับช่องเจ็ดเลยดูจากหน่วยก้านแล้วไม่น่ารอด
นักมวยไม่น่ารอดเลยครับ
มึงอ่ะ
ถามครูเขาหน่อยได้ไหมว่าแถวนี้โรงพยาบาลใกล้สุด
เปาโลเปาโลใกล้
พี่อย่าเดินห้าวนะผมไม่ชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยใครไม่ชอบอีกวะ
เฮ้ยผมไม่ชอบพี่คนนี้ว่ะพี่ไปจัดใจก่อนนะ
มึงดูกล้ามเขาด้วย
นี่ที่ครูเขาบอกว่าตัวท็อปของค่ายนี้เลยนะไหนใครแชมป์ใครแชมป์
แชมป์จริงเหรอ แชมป์จริงเหรอ
มึงมึงไม่เหมือนมวยอ่ะมึงเหมือนเมาอ่ะ
กล้าต่อยกับพวกผมอ่ะครับผมพี่กล้าวะพี่กล้าวะ ของปลอมบ้าของปลอมบ้าดูดูไอ้ดูดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ร่วมผ่านรูปเลย
มา
ไปพี่ปิ๊งก่อนเลย
คู่แรกห้ามจับกระเจียวกันโอเคนะ
ไม่ได้เหรอ
ห้ามงอน
ก็ได้
คุยกันดีๆอ่ะให้ลองก่อนลองลอง ให้ลอง ให้ลองให้เขาลองอ่ะให้ลองวัดน้ำหนักหมัดกันว่าแบบไหวไหว
กูเหรอ
ไหว
นี่ไง
กติกามีอยู่ว่าเราจะให้นักมวยทั้งสองฝั่งเอานวมจุ่มสี
จุ่มสี
ใช่ไหนสีเราอยู่ไหน แต่นักมวยที่รอคิวต่อยต้องออกไปจากพื้นที่นี้ก่อนครับเราป้องกันการชุลมุนไงเห็นเพื่อนโดนหนักปุ๊บโกเขาเข้ามาจำไม่ได้นะอันนี้ทีมงานเดี๋ยวพิตตี้เราจะจัดการการนักมวยออกไปก่อนนะฮะ ยกที่แปด
ยังยกแรก
เอาผมจะเริ่มยกแปดแล้วทำไมล่ะ ยกที่แปดเริ่ม หมดยก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด อู้
ลืมตาลืมตา
ลืมตาลืมตาเออ
โอ้โห
ดูได้เปรียบตรงไหน ดูสภาพแล้วกูดูได้เปรียบเขาไหม
เราก็แบบได้เขาหลายหมัดเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เออ
แต่เขาได้กูก่อนเลย
เมื่อเห็นจากบาดแผลครูครับให้ใครชนะดีครับ
ดูจากการที่ว่านักมวยของครูกับนักมวยเข้ามาท้าชิงเนี่ย
ครับ
นักมวยของครูต่อยไม่ถูกสักหมัดเลย แสดงว่าก็ทีมเยือนชนะ
โดนเต็มกา
น้องคาย เดี๋ยวน้องแขมก็ไปเป็นยังไงแล้ว
พร้อมนะครับห้ามต่อยเบาเฮ้ยกติกาเอาเอากติกาเราห้ามต่อยเบาถ้า
ต่อยเบา
เหนื่อยห้ามพัก
พัก
เช็คก่อนเช็คก่อนอันนี้กำลังจับอะไรอยู่ฮะ
นมครับ
ฮะ อ้าวเห็น
อ้าว
เจ็บตรงไหนเตะตรงนั้น
โชก
ไปไป ไปข้างหน้าไป
เฮ้ยโอ้ยฟังเสียงดีๆนักมวยต้องฟังเสียงดีๆครับผม ฟังเสียงดีๆ
ฝ่ายผู้ท้าชิงนะออกหมัดตลอดแล้วนะฮะ
ไอ้บอลโดนไอ้บอลโดนไอ้บอลโดน
เอายังเอายังฮะ
โอ้เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะ เอาละฮะ แป้งหมดยกครับผม โอ้โห โอ้โห
โอ้ตอนนี้ยัง
โอ้โห โอ้โห นี่ครับผู้ชมนี่ ทำจริงครับ แต่ผมไม่สามารถตัดสินได้นะครับอาจารย์ครับครูครับให้ใครเป็นผู้ชนะดีครับ
ตอนนี้เนื่องจาก นักมวยค่ายมวย เอฟ เอ Group ไม่มีการฟิตซ้อมไม่มีได้เตรียมตัวผู้ต่อสู้ที่เขามาเนี่ยเขาฟิตมาดีมากได้วางแผนมาอย่างดีนักมวยผมเนี่ยจะทนต่อยจนแบบแต่แทบจะโดนน็อกอะครับ ไม่มีใครอื่นตัดสินได้เห็นได้ชัดเลยครับทีมเยือนชนะอีกเหมือนเดิม
โอ้โหเสียใจไหมครับ
ไม่ครับ
พร้อมไหมครับ
อยากสู้กับคนไหน
อันนี้คือมวยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
มึงแล้ว
อันนี้คือมวยคู่เอกคู่เอก
คู่เอกเลยเหรอ
นี่แชมป์ช่องเจ็ดนะครับโอ้โห
แชมป์ช่องเจ็ดค่าตัว
ชื่ออะไร
ค่าตัวหกหมื่น
เพชรกันทัดเอ็มยุเด่น
เพชรกันทัดนะฮะพัดกันเฮ้ย
แฟร์ๆนี่อย่าเพิ่งปิดหน้าของนักมวยผมข้าต้องให้ให้ดูว่าเขาปิดหน้าจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เขาจะเข้าใจว่าเอ้ยเราแม่งรักไก่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ้ย
ไปนะไปนะแชมป์นะอ่า
หนึ่งสองต่อยฮะครับต่อยฮะครับ ที่ไหนวะเนี่ย พี่ปิ๊งอย่าไปแกล้งเขาแกล้งเขา
แชมป์แชมป์ยังไม่ได้โดนตั้งหมัดเลยนะแชมป์นะ เอามุมแล้วเอามุมแล้วเอามุมแล้ว
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
แยกก่อนฮะแยกก่อน
แยกก่อนแยกก่อน
เมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
ไม่รู้เริ่ม
จบ
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ หน้าไปหมดแล้วขวาขวาขวา เดินหน้าหน่อยขวาเดินหน้าไปขวา
มาจ้า ถอยก่อนถอยก่อน โอ้
โหเหนื่อยมาก
พี่มันเก่งว่ะพี่ฟังเสียงดีไปฝึกมาจากไหนเนี่ยถามจริง
เฮ้ย มันคือพรสวรรค์ม สี่ถึงมหกผมเป็นนักบอลโรงเรียน
ผมตัดสินไม่ได้ต้องให้อาจารย์อีกแล้ว
อ้าวตอนนี้มันก็เริ่มโอกาสที่ว่าคู่นี้จะมันสุดๆเลยครับ เท่าที่ผ่านมาคู่ท้าชิงเนี่ยเหมือนแทบจะโดนนับอะครับเหมือนโดนหมัดหลายชุดกติกามวยไทยเนี่ยเขาจะไม่ให้หนีเยอะมากแต่ว่าน้องๆคู่ท้าชิงเนี่ยจะหนีมากแล้วครูขอตัดสินให้เพชรกันทัดเอ็มยุเดนชนะ
เราโดนไปชุดหนึ่งนี่แย่ตุบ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 เลย
ร้องโอย
ครับไม่เป็นไร ผม
เออ
โอ้
เรารักกัน
ขอโทษครับพี่ผมรักผมรักผมรักพี่
เออเกลียดกูว่าก็ได้
แพ้ต้องโดนซ้อมเป้าด้วยนะ
ฮะฮะ
จริงๆให้แบบให้เขาซ้อมมาจริง
หนึ่ง สอง
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
ที่เขาเตะแบบไม่เต็มข้อนะ
เวลาลูกฟุตบอลโดนมึงเตะมึงรู้สึกยังไง ฮะมึงรู้สึกไหมว่าลูกฟุตบอลมึงรู้สึกอย่างมึงเนี่ย
เราพวกกันเราพวกกันเราพวกกัน เออพวกกันเราพวกกันนะ
ฝากไปติดตามผลงานการชกมวยของพวกเขาด้วย
อ่า
แชมป์ช่องเจ็ดของ เอฟ เอ Group นะฮะหรือใครที่สนใจอยากจะมาเรียนมวย
อ่า
ก็ที่นี่ก็มีสอน
อ่าหรือใครที่สนใจอยากที่จะแบบเข้ามาเช็ดสีก็ได้ตอนนี้
นะครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ไปด้วยนะ ขอบคุณนะครับ
ครูครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
คลิปใหม่มาทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันอาทิตย์นะครับผมกดติดตามไว้เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ครับผม